สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 184 10 ลมหายใจนั้นไม่นานก็ผ่านพ้นหมดไปอย่างรวดเร็ว ทว่าหามีแม้แต่ผู้เดียวที่หาญกล้าก้าวออกมาประลองกับต้วนหลิงเทียน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าขอกล่าวอย่างเป็นทางการว่าผู้ชนะเลิศการประลองศิษย์สายนอกอย่างเป็นเอกฉันท์โดยมิมีผู้ใดโต้แย้งได้แก่ต้วนหลิงเทียน น้ำเสียงของเจิ้งฝานปรมาจารย์ขุนเข่าไท่หยางกล่าวออกมาอย่างสงบ ต้วนหลิงเทียนเป็นผู้ชนะเลิศการประลองศิษย์สายนอกในวันนี้ ต้วนหลิงเทียน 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 หลังจากที่เงียบไปชั่วครู่ไม่นานเสียงกู่ร้องเรียกชื่อต้วนหลิงเทียนก็ดังกระหึ่มกึกก้องขึ้นมาคึกคักนัก เหล่าศิษย์สายนอกของนิกายกระบี่เจ็ดดาวทั้งหลายล้วนมีใบหน้าแดงก่ำยามตะโกนชื่อของต้วนหลิงเทียนออกมา พวกมันรู้ดีว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต้วนหลิงเทียนคนนี้จะเป็นตำนานที่จะคงอยู่ไปชั่วกาลนานในหมู่ศิษย์สายนอก ศิษย์สายนอกอันดับที่หนึ่งที่มีอายุ 20 ในประวัติศาสตร์นับพันกว่าปีของนิกายกระบี่เจ็ดดาวไม่เคยมีเรื่องราวอภินิหารเช่นนี้มาก่อน ต้วนหลิงเทียนยังคงยืนตระหง่านสงบนิ่งดั่งขุนเขาไท่ซานสีหน้าเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงสักนิด แม้จะมีสายตาของคนมหาศาลจับจ้องมองมาพร้อมกู่ร้องตะโกนชื่อเขา ไอ้หนูนี่มัน เจิ้งฝานที่ให้ความสนใจต้วนหลิงเทียนตั้งแต่แรกเมื่อมองต้วนหลิงเทียนใหม่อีกครั้งตอนนี้ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าร่างของต้วนหลิงเทียนและดูดั่งขุนเขาสูงตระหง่าน ต้วนหลิงเทียน ทันใดนั้นเจิ้งฝานก็เอ่ยชื่อต้วนหลิงเทียนด้วยเสียงดังลั่นระงับเสียงเซ็งแซ่ของเหล่าศิษย์ชะงักงัน ภายใต้การจับจ้องของสายตาหลายพันหมื่นคู่ของศิษย์สายนอกเจิ้งฟานยกมือขึ้นก่อนทีจะสะบัดเล็กน้อยบังเกิดประกายสายหนึ่งพุ่งออกไป หมับ ต้วนหลิงเทียนที่ได้ยินเสียงเรียกก็หันมาทันที และเมื่อเห็นว่าเจิ้งฝานซัดปาอะไรมาบางอย่างเขาก็ยื่นมือไปคว้าเอาไว้ทันทีโดยไม่ได้ดู เมื่อแบมือออกมาก็พบว่ามันเป็นแหวนมิติวงหนึ่ง ตอนนี้เองเจิ้งฝานก็กล่าวต่อออกมาว่า รางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศการประลองศิษย์สายนอกในวันนี้อยู่ในแหวนวงนั้น นอกเหนือจากของรางวัลตามปกติแล้วยังมีผลกำเนิดลี้ลับเพิ่มเข้าไปอีกด้วย ผลกำเนิดลี้ลับ แม้ว่าก่อนการแข่งขันเหล่าศิษย์สายนอกทั้งหลายจะได้ยินมาแล้วว่า ของรางวัลผู้ชนะเลิศการประลองศิษย์สายนอกครั้งนี้จะมีผลกำเนิดลี้ลับเพิ่มเข้ามา แต่เมื่อถึงเวลาที่ได้เห็นว่าผลกำเนิดลี้ลับถูกมอบให้แก่ผู้ชนะจริงๆทั้งหมดอดไม่ได้ที่จะอิจฉา สายตาของทุกผู้คนมองไปยังแหวนมิติของต้วนหลิงเทียนด้วยเพลิงปรารถนาอันร้อนรุ่ม แหวนวงนั้นมีผลกำเนิดลี้ลับอยู่ ขอบคุณปรมาจารย์ขุนเขา ต้วนหลิงเทียนหันกลับไปกล่าวกับเจิ้งฝานพร้อมรอยยิ้มก่อนที่จะเก็บแหวนมิติไปเขาคิดที่จะกลับไปเปิดดูเมื่อถึงที่พักแล้ว แล้วต้วนหลิงเทียนก็เคลื่อนร่างกระพริบมายืนข้างลี่เฟย ตัวเลวร้าย รอยยิ้มยินดีเผยออกมาจากใบหน้างดงามขับเน้นให้งามล้ำขึ้นไปอีกขีดขั้น ตอนนี้ลี่เฟยรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ต้วนหลิงเทียนชนะเลิศ นี่เป็นบุรุษของนางบุรุษของลี่เฟย ต้วนหลิงเทียนมองไปยังลี่เฟยที่กำลังแย้มยิ้มด้วยสายตาอ่อนโยนราวกับสายน้ำ เมื่อเห็นสีหน้าแววตาตอนนี้แล้วอดไม่ได้ที่ผู้คนต้องประหลาดใจมันช่างแตกต่างจากสีหน้าตอนปะทะกับฉีห้าวลิบลับ จูจูไฮย่า ต้วนหลิงเทียนกับศิษย์ขุนเขาเหยากาวงนางนั้นช่างสมกันราวสวรรค์สร้าง มิผิด มีเพียงบุรุษอัจฉริยะอย่างต้วนหลิงเทียนเท่านั้น ที่คู่ควรกับเทพธิดาเช่นนาง ช่างทำให้ผู้อื่นอิจฉาแทบตายแล้ว เห็นแล้วข้าอยากกลับไปทุบตีอีเพิงที่บ้านให้ตายนัก เหล่าศิษย์สายนอกทั้งหมดทำได้เพียงถอนหายใจออกมาด้วยอารมณ์ ฮึมสีหน้าของหูเฉวียฟงยิ่งมายิ่งบิดเบี้ยว เมื่อครู่นี้ยามเห็นต้วนหลิงเทียนได้รับแหวนมิติบรรจุผลกำเนิดลี้ลับเพลิงริษยาในใจมันก็ลุกโชนขึ้นมา สำหรับมันแล้วผลกำเนิดลี้ลับนี้สมควรเป็นของมันที่สุด แต่ต้วนหลิงเทียนอยู่ๆก็โผล่มาจากไหนไม่รู้แย่งผลกำเนิดลี้ลับของมันไป แล้วยังตอนนี้ต้วนหลิงเทียนยังได้กล่าววาจาซ้ำยังหยอกล้อกับสตรีงดงามที่มันหมายตาปรารถนาอีกทำให้เพลิงโทสะลุกโชนขึ้นมาอย่างร้อนแรงอีกกอง ต้วนหลิงเทียนเสียงกล่าวเล็ดรอดไรดังขึ้นตอนนี้หูเฉวียฟงชิงชังต้วนหลิงเทียนเข้ากระดูกดำ ต้วนหลิงเทียนย่อมสัมผัสได้ถึงสายตาของหูเฉวียฟงแต่เขาคร้านจะแยแสอะไรมัน ทว่าเขากลับหันไปมองเจ้าหลิน ตอนนี้เจ้าหลินกำลังถลึงตามองมาที่เขาด้วยอำมหิตมันมองเขาอยู่นานก่อนที่จะเดินออกจากเวทีประลองขุนเขาไท่หยาง ต้วนหลิงเทียนรู้ว่ามันมองเขาเพราะอะไรในอนาคตเพื่อแย่งชิงวิชาบ่มเพาะ คัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นชำระไขกระดูกที่เขาแต่งขึ้นมาเจ้าหลินคงกระทำทุกทางเท่าที่มันจะทำได้เพื่อแย่งชิงอย่างแน่นอน เจ้าหลินเพลิงโทสะอันเกรี้ยวกราดในใจต้วนหลิงเทียนก็ปะทุขึ้นมาเช่นกัน ต้วนหลิงเทียนรำคาญที่เจ้าหลินไม่ยอมเลิกราเสียที ตอนนี้เองนอกจากต้วนหลิงเทียนแล้วศิษย์สายนอกที่เหลืออีก9คนก็ทำการประลองตัดสินกัน แม้ว่าตำแหน่งผู้ชนะเลิศจะเป็นของต้วนหลิงเทียนแล้วแต่ตำแหน่งอื่นๆยังไม่ได้ตัดสินทั้ง9คนยังต้องประลองตัดสินกันเองเพื่อให้ได้ของรางวัลดีๆ ในบรรดาศิษย์สายนอกทั้ง9คนนั้นสัวฉิง เหอตงและหูเฉวียฟงเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดเมื่อทั้ง3ต้องประลองกับศิษย์สายนอกอีก6คนที่เหลือก็แทบจะเป็นการลงมืออยู่ฝ่ายเดียว ต้วนหลิงเทียนมองแล้วก็เห็นได้ชัดเจนถึงสาเหตุที่ทั้ง3เหนือกว่าคนอื่นๆนี่เพราะระดับวิชายุทธของทั้ง3โดดเด่นเหนือชั้นกว่าศิษย์คนอื่นๆมากมายนัก วิชากระบี่ของสัวฉิงนั้นไร้รูปแบบผันแปรไปตามสภาวะคู่ต่อสู้เปลี่ยนแปลงได้ไม่รู้จบซ้ำยังอ่อนช้อยงดงามและดูราวกับเริงระบำวิชากระบี่ของเหอตงหนักแน่นและอันตรายมุ่งเน้นจู่โจมไปที่จุดตายทว่ายามออกกระบี่กลับไร้ซึ่งจิตสังหารเล็ดรอดมาแม้แต่เพียงนิดทำให้ผู้ที่รับมือไม่อาจสัมผัสจับทางได้ ส่วนวิชากระบี่ของหูเฉวียฟงนั้นมีทั้งหมด 13 กระบวนท่าทุกๆการตวัดกระบี่พลังทำลายจะเพิ่มพูนเหนือกว่ากระบี่ที่ผ่านมาซ้ำยังถาโถมดั่งระลอกคลื่นยากรับมือ สุดท้าย หูเฉวียฟงอาศัยความช่วยเหลือจากผลการเพิ่มพูนพลังจากกระบี่วิญญาณระดับ 7 ที่สูงถึง 29% จนมีความแข็งแกร่งยามจู่โจมออกถึง 129 ช้างแมมมอธโบราณเอาชนะสัวฉิงและเหอตงไปได้อันดับที่ 2 ในการประลองครั้งนี้ ที่ 2 รองจากต้วนหลิงเทียน ส่วนที่ 3 นั้นเป็นของเหอตง ที่ 4 คือสัวฉิง หลังจากนั้นไม่นานเจิ้งฝานก็เริ่มมอบของรางวัลตามลำดับและกล่าวกับศิษย์ทั้ง 9 ด้วยเสียงดังฟังชัด การประลองศิษย์สายนอกวันนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว สำหรับผู้ที่มิได้รับรางวัลใดๆก็อย่าได้ท้อแท้ปีหน้าพวกเจ้ายังมีโอกาส จะอย่างไรการประลองศิษย์สายนอกของนิกายกระบี่7ก็จัดขึ้นปีละครั้งไม่เคยเปลี่ยนอยู่แล้ว ต้วนหลิงเทียน ตั้งใจให้ดีและเป็นศิษย์สายในให้ได้ในเร็ววัน ข้าหวังกับเจ้าไว้มากเจิ้งฝานมองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยรอยยิ้มพร้อมกล่าวออกมาอย่างอบอุ่น ทีท่านี้ของเจิ้งฝานทำให้เหล่าผู้อาวุโสของขุนเขาไท่หยางถึงกับตกตะลึง ในฐานะผู้อาวุโสแน่นอนพวกมันย่อมรู้อารมณ์ของปรมาจารย์ขุนเขาไท่หยางคนนี้ดีกระทั่งยามที่เขาเผชิญหน้ากับศิษย์สายในที่โดดเด่นยังมิได้มีทีท่าอ่อนๆเช่นนี้ ข้าจะตั้งใจต้วนหลิงเทียนเพียงพยักหน้ารับพร้อมยิ้มบางๆเขาจูงมือลี่เฟยภายใต้สายตาอิจฉาของเหล่าศิษย์บุรุษทุกคนก่อนที่จะเดินไปหาสัวฉิงและเดินออกจากเวทีประลองไท่หยาง พวกเขาเดินไปตามกระแสผู้คนจำนวนมากจนถึงลานหินของขุนเขาไท่หยาง หลังจากนั้นก็ข้ามสะพานโซ่มุ่งหน้าไปยังขุนเขาเทียนชู ต้วนหลิงเทียนเดินไปส่งลี่เฟยถึงที่พักของนางท่ามกลางสายตาอิจฉาของผู้คนในที่สุดก็ถึงบ้านพักลี่เฟยเขาจำต้องแยกจากนางอย่างไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่ ผลกำเนิดลี้ลับ เมื่อข้ากินผลกำเนิดลี้ลับนี้ลงไป ข้าจะตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่ 7 ทันที ความแข็งแกร่งของข้าก็จะเท่าเทียมกับผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่ 8 กระทั่งเหนือกว่านิดหน่อยและยังมีพลังงานสั่นสะเทือนที่จะก้าวหน้าเพิ่มพูนไปอีกระหว่างเดินกลับจากขุนเขาเหยากวงมายังขุนเขาเทียนเหวียนอารมณ์ของต้วนหลิงเทียนก็ฮึกเหิมขึ้นไม่น้อย และที่สำคัญที่สุด เมื่อข้าตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่ 7 พลังงานต้นกำเนิดของข้าก็แข็งแกร่งพอที่จะยกระดับพัฒนาเปลวเพลิงหลอมโอสถและศาสตราแล้วข้าก็จะกลายเป็นผู้หลอมโอสถและศาสตราระดับ 7 ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนแทบอยากบินไปให้ถึงในถ้ำในบัดดลไม่นานเขาก็ข้ามสะพานโซ่จากเขาเทียนชูกลับไปยังขุนเขาเทียนเฉวียน ศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียน ศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนเพิ่งก้าวลงลานหินหัวสะพานของขุนเขาเทียนเฉวียน ก็ต้องตกตะลึงไม่น้อยเพราะตอนนี้เขาได้รับการต้อนรับจากศิษย์ขุนเขาเทียนเฉวียนอย่างสุภาพ ในแง่ของอายุแล้วเหล่าศิษย์ของขุนเขาเทียนเฉวียนนั้นมากกว่าเขาทุกคน แต่ตอนนี้ทั้งหมดกลับเรียกต้วนหลิงเทียนว่าศิษย์พี่อย่างไม่ตะขิดตะขวงเลยสักนิด ในโลกที่ถือความแข็งแกร่งเป็นที่สุดเช่นนี้ ความแข็งแกร่งของคนคนหนึ่งนับเป็นหลักฐานของอำนาจทุกสิ่ง ในตอนที่ข้ามาถึงขุนเขาเทียนเฉวียนหลังจากได้เข้าร่วมนิกายกระบี่7ดาววันแรกไม่มีใครรู้จักและคิดจะสนใจข้าสักคน แต่พอข้าได้ตำแหน่งชนะเลิศพวกนี้ถึงกับมารอต้อนรับข้าติดหนึบยังกับหนังหุ้มกระดูก ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมาอย่างสะทกสะท้อน นี่คือโลกที่นับถือเพียงผู้แข็งแกร่งหากใครอยากได้รับความยอมรับจำเป็นต้องแข็งแกร่งเหนือผู้อื่น หาไม่แล้วก็เป็นได้เพียงมดปลวกให้ผู้อื่นเหยียบย่ำหรือหินรองเท้าให้ผู้อื่นก้าวเดินสูงขึ้นไป ผู้เข้มแข็งนั้นยิ่งใหญ่ดั่งเซียนสวรรค์ ผู้อ่อนแอนั้นไร้ราคาดั่งเศษหญ้า ต้วนหลิงเทียนยิ้มให้เหล่าศิษย์ที่มารอต้อนรับเล็กน้อยหลังจากนั้นก็เดินจากไป ในขณะที่เขาเดินจากมาในใจบังเกิดความประหวั่นขึ้นมาเล็กน้อย ไม่พ้นไอ้เจ้าหลินนั่น ต้องกำลังแอบสะกดรอยตามข้ามาแน่นอน แต่คิดติดตามข้าไม่ได้ง่ายขนาดนั้นต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆเมื่อคิดถึงสายตาบ้าคลั่งของมันก่อนหน้านี้ก็อดรำคาญในใจขึ้นมาไม่ได้ ต้วนหลิงเทียนเริ่มเดินเข้าไปในฝูงชนทันที หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงต้วนหลิงเทียนก็ปรากฏร่างตรงทางขึ้นยอดเขาสายหนึ่ง หลังจากเดินวนเป็นวงหลายตลบตอนนี้เขาไม่กลัวว่าจะมีใครตามมาแล้วรีบมุ่งหน้าขึ้นเขาไปด้วยความเร็วทันทีเอาล่ะคราวนี้ข้าจะได้รีบกลับไปกินผลกำเนิดลี้ลับสักทีจะได้ทะลวงไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่7ในทีเดียว ระหว่างที่เดินขึ้นเขาใจต้วนหลิงเทียนก็เริงร่าคิดนู่นนี่นั่นอย่างสนุกสนาน ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนเดินขึ้นเขาไปนั้น ในทางลงเขาสายหนึ่งปรากฏร่างเจ้าหลินยืนอยู่ตามเส้นทางเข้าหุบเขาสายหนึ่งรอบๆไม่มีวี่แววผู้คนแม้แต่คนเดียว ทันใดนั้นมันฟาดฝ่ามือที่อัดแน่นไปด้วยพลังงานต้นกำเนิดใส่ศิลาขนาดใหญ่ด้านข้างอย่างแรงจนศิลาเริ่มป่นกลายเป็นผง บัดซบเอ้ย มันหนีไปได้อีกแล้วสีหน้าเจ้าหลินบิดเบี้ยวด้วยโทสะใจอยากกระชากร่างต้วนหลิงเทียนให้ขาด หลังจากขึ้นมาถึงยอดเขาต้วนหลิงเทียนก็กระโดดลงผาไปตามปกติ ปล่อยตัวให้ร่วงหล่นตามแรงโน้มถ่วงทะลุเมฆหมอกจนมาถึงต้นไม้เอียง ทว่าทันทีที่เขาเริ่มก้าวเดินบนต้นไม้สีหน้าของเขากลับกลายเป็นเคร่งเครียดจริงจังทันที เพราะจิตสัมผัสของเขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งอย่างชัดเจน ดูเหมือนจะมีกลิ่นอายลึกลับสองร่างอยู่ในถ้ำ กลิ่นอายทั้งสองน่าสะพรึงกลัวมาก ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็สัมผัสได้ว่ากลิ่นอายทั้งสองนั้นเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆเสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นให้ได้ยิน ต้วนหลิงเทียนเริ่มเตรียมพร้อมรับสถานการณ์สองตาจับจ้องไปยังปากถ้ำตาเขม็ง และตอนนี้เองสองตาต้วนหลิงเทียนถึงกับเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง เพราะเขากำลังเห็นร่างของเด็กสาวตัวน้อยใช้สุดสีเหลืองสดใสกำลังเยื้องย่างออกมาจากถ้ำเด็กสาวตัวน้อยนางนี้มีอายุราวๆ 15-16 ปีเท่านั้นใบหน้าของนางอ่อนหวานน่ารักเรียบเนียนดั่งแกะสลักจากเยื่อเนื้อดีมุมปากมีรอยยิ้มบางๆฉีกยกขึ้นมาขับเน้นให้แลดูน่ารักน่าเอ็นดูผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสละเอียดลอชวนให้ผู้คนหลงไหล เจ้าเป็นใครหรือกลิ่นอายเด็กสาวตัวน้อยนางนี้หอมราวกับกล้วยไหม ยิ่งมองเท่าไรนางก็ยิ่งน่ารัก ล้วนทำให้ผู้คนไม่เต็มใจที่จะละสายตาไปจากนาง เจ้าเป็นใครหรือ ต้วนหลิงเทียนถึงกับหน้าชาไม่รู้จะพูดออกมาอย่างไรดีเมื่อได้ยินคำถามนี้ ถ้ำนี้มันไม่ใช่สถานที่บ่มเพาะพลังที่เขาค้นพบหรอกหรือ ทันใดนั้นเองเสียงร้องเบาๆที่คุ้นเคยก็ได้ดังขึ้นให้ต้วนหลิงเทียนได้ยินนั่นทำให้ร่างของเขาสถานไปเล็กน้อยสองตารีบเบนมองตามเสียงไปทันทีความสุขเริ่มฉายออกมาบนใบหน้าเขาในทันใด เมื่อเขาก้มไปมองที่แขนเสื้อของเด็กสาวตัวน้อยที่ขาวผ่องราวหยกเนื้อดีก็พบว่ามีหัวน้อยๆโผล่ออกมาจากด้านใน หัวของเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสอง หนึ่งในนั้นเป็นอสรพิษสีดำมีลวดลายสีทองที่ลำตัวบนหัวมีเขาสีทองเล็กๆผุดออกมา ส่วนอสรพิษน้อยอีกตัวมีสีขาวลวดลายบนลำตัวสีน้ำเงินเขาน้อยๆของมันเองก็เป็นสีเงินเช่นกัน เสี่ยวเฮย เสี่ยวไปอารมณ์ต้วนหลิงเทียนเอ่อล้นออกมาโดยพลันยากนักที่จะบอกว่าเขาดีใจแค่ไหนที่เห็นพวกมันเขาวิตกกังวลเรื่องนี้มานานเท่าไหร่แล้ว ในที่สุดเจ้าตัวน้อยทั้งสองก็กลับมา ฟุบฟุบ ร่างหนึ่งขาวหนึ่งดำพุ่งออกจากแขนเสื้อเด็กสาวด้วยความเร็วฉับไวไม่ต่างเส้นอัศนีก่อนที่จะมาหยุดลงบนไหล่ของต้วนหลิงเทียน อสรพิษน้อยทั้งสองแสดงความดีใจที่ได้เจอต้วนหลิงเทียนด้วยการระดมลิ้นน้อยๆของมันเลียไปทั่วไปหน้าของเขานี่ทำให้เขารู้สึกจะกะจี้แก้มไม่น้อย ดีแล้วดีแล้วพวกเจ้ากลับมาก็ดีแล้วรอยยิ้มดีใจฉายชัดออกมาบนใบหน้าของต้วนหลิงเทียนถึงแม้ก่อนหน้านี้เขามักจะพูดว่าเมื่อเจ้าสองตัวน้อยนี่กลับมาจะลงโทษให้เข็ดก็เถอะ แต่พอเห็นพวกมันกลับมาจริงๆอารมณ์ขุ่นเคืองก็ไม่มีเหลือทั้งหมดถูกความสุขแทนที่ไปจนหมดสิ้นในใจไม่เหลือความคิดที่จะสั่งสอนทำโทษเจ้าสองตัวน้อยอีกต่อไป ต้วนหลิงเทียนคว้าเจ้าสองตัวน้อยจากไหล่มาถือเอาไว้ในมือก่อนที่จะยกพวกมันขึ้นมาใกล้ๆใบหน้าพร้อมจ้องให้ละเอียดแล้วกล่าวว่าถึงแม้ว่าพวกเจ้าจะไม่ได้ตัดผ่านไปยังระดับครึ่งก้าวธรรมชาติแต่ดูเหมือนว่าก็เหลืออีกไม่ไกลแล้วนี่นา ถ้าทางการเข้าป่าแรกเริ่มของพวกเจ้าครั้งนี้จะได้ประโยชน์กลับมาไม่น้อยเลยนะ ถึงแม้เจ้าตัวน้อยทั้งสองจะได้กินนมผา10,000 ปีไปจนเต็มคราบแต่นมผา10 000 ปีนั้นมีความสามารถในการเพิ่มพูนยกระดับศักยภาพพรสวรรค์ในเชิงยุทธให้สูงสุดเท่านั้นไม่ได้เพิ่มระดับบ่มเพาะแต่อย่างไร ด้วยพลังวิญญาณอันเฉียบคมของเขากับประสบการณ์ตลอด2ช่วงชีวิตของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดต้วนหลิงเทียนสามารถรับรู้ได้ในทันทีว่าตอนนี้ระดับบ่มเพาะของเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองได้ไปถึงระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่9แล้ว หากเทียบกับเมื่อ5 เดือนที่แล้วความแข็งแกร่งของพวกมันเพิ่มพูนขึ้นมาไม่น้อยเลยทีเดียว ดังนั้นต้วนหลิงเทียนก็บอกได้ทันทีว่าการเข้าป่าแรกเริ่มครั้งนี้เจ้าตัวน้อยทั้งสอง พวกมันต้องไปผ่านพบโชควาสนาเลิศล้ำอะไรมาแน่นอน ที่แท้กลิ่นอายที่น่าสะพรึงทั้งสองก่อนหน้านี้ก็เป็นของพวกมันนี่เอง ฟ่อฟ่อเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองพยายามชูคอเต็มที่ก่อนที่จะส่ายหัวไปมาดวงตาสีทองสีเงินของพวกมันทั้งสองแสดงท่าทางโอ้อวดออกมาราวกับเด็กน้อย ข้ารู้แล้วน่าว่าพวกเจ้าทั้งสองน่าเกรงขามขนาดไหนต้วนหลิงเทียนส่ายหน้าพร้อมยิ้มออกมาบางๆเสี่ยวเฮยเสี่ยวไปที่ผ่านมานี้พวกเจ้าอยู่ในป่าแรกเริ่มตลอดเลยหรือ ต้วนหลิงเทียนเห็นได้ทันทีว่าเจ้าตัวน้อยทั้งสองตัวส่ายหน้า นั่นหมายความว่าพวกมันไม่ได้อยู่ที่ป่าแรกเริ่ม ที่แท้พวกเจ้าตัวจิ๋วชื่อเสี่ยวเฮยกับเสี่ยวไปนี่เอง ก็ว่าแล้วเชียวทำไมพวกเจ้าถึงไม่ถูกใจชื่อที่ข้าตั้งให้น้ำเสียงไพเราะเจ้ยแจ้วดังขึ้นทำให้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกสดชื่นไม่น้อย ทันใดนั้นเองต้วนหลิงเทียนก็นึกขึ้นมาได้ว่าตั้งแต่ที่เขาเห็นเจ้าตัวน้อยทั้งสองเขาก็มัวแต่สนใจพวกมันจนลืมเด็กสาวตัวน้อยท่าทางร่าเริงในชุดสีเหลืองสดใสไปซะสนิท ต้วนหลิงเทียนหันกลับมาสำรวจเด็กสาวตัวน้อยตรงหน้าเขาอีกครั้ง ดวงตากลมโตของเด็กสาวเองก็กำลังจับจ้องมาที่เขาในแววตาของนางแฝงความซุกซนเอาไว้ไม่น้อยซ้ำในความซุกซนยังแฝงความดื้อรั้นเอาไว้จางๆผิวของเด็กสาวตัวน้อยก็ขาวกระจ่างราวกับหิมะและบริสุทธิ์สดใสไร้มลทินพวงแก้มเจือสีชมพูระเรื่อคล้ายดอกกุหลาบมองแล้วน่ารักน่าเอ็นดูเสน่ห์ของนางนับว่ามีไม่น้อย แต่มันเป็นเสน่ห์ที่ชวนให้ผู้คนมองนางแล้วบังเกิดความเอ็นดูและอยากปกป้องดูแล ทั่วร่างของนายเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาสดใสร่าเริงซ้ำร่างของนางยังส่งกลิ่นหอมจางๆกลิ่นหอมจางๆนี้น่าจะมาจากเครื่องหอมล้ำค่าที่นางพกมากลิ่นของมันนับว่าเป็นเอกลักษณ์นัก บ่งบอกว่าผู้ที่สร้างมันย่อมมิใช่คนธรรมดาสามัญ นางนับว่าเป็นสตรีตัวน้อยที่มีอายุ 15-16 ปีที่แลดูสดใสร่าเริงน่าเอ็นดูซ้ำยังบริสุทธิ์ราวกับดอกบัวนำพาให้ผู้ที่อยู่ใกล้รู้สึกสดชื่นเบิกบานไม่น้อย และด้วยรูปลักษณ์เช่นนี้เกรงว่าอีกเพียงไม่กี่ปี นางต้องกลับกลายเป็นหญิงงามล่มเมืองอย่างแน่นอน น้องสาวตัวน้อยแล้วเจ้าเป็นใครมาจากที่ไหนหรือบอกพี่ชายได้หรือไม่ต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะละสายตาออกมาจากการจับจ้องสำรวจเด็กสาวเบื้องหน้าแล้วกล่าวถามออกมาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เขาค่อนข้างมั่นใจอย่างมากว่าหากอสรพิษน้อยทั้งสองไว้ใจนางจนพานางมาถึงที่นี่ได้ นางย่อมไม่ใช่คนไม่ดีอย่างแน่นอน นอกจากนี้ด้วยพลังวิญญาณของเขาที่เหนือกว่าคนปกติไปถึงระดับชั้นใหญ่ๆก็บอกได้ชัดเจนว่านางเป็นเพียงเด็กสาวตัวน้อยธรรมดาไม่มีระดับบ่มเพาะอะไรด้วยซ้ำเขาไม่อาจสัมผัสถึงพลังงานต้นกำเนิดจากร่างของนางได้ นั่นหมายความว่าที่เด็กสาวคนนี้มาปรากฏตัวที่นี่ได้เป็นเพราะเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองพามาอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเจ้าตัวน้อยทั้งสอง จะพานางมาทำไมก็เถิด เด็กสาวตัวน้อยในชุดสีเหลืองสดใสเผยรอยยิ้มไร้เดียงสาเต็มไปด้วยเสน่ห์หลังจากที่ได้ยินคำถามของต้วนหลิงเทียน นางกระพริบตาปริบๆก่อนที่จะกล่าวออกมาด้วยท่าทางร่าเริงดวงตาของนางกลมโตกระจ่างราวหยาดน้ำค้างในฤดูใบไม้ผลิซ้ำยังทอประกายสดใสราวกับแสงอัสดงแรกฤดูเช่นกันพี่ใหญ่ข้าเรียกว่าหานเฉวียไน หานเฉวียไนต้วนหลิงเทียนยิ้มออกมาบางๆเป็นชื่อที่ดี ฮิฮิเด็กสาวตัวน้อยหัวเราะคิกคักอย่างร่าเริงเมื่อได้ยินคำชมของต้วนหลิงเทียน นางมองไปยังอสรพิษน้อยบนมือต้วนหลิงเทียนกล่าวถามออกมาด้วยแววตาสงสัยพี่ใหญ่เจ้าตัวจิ๋วสองตัวนี้ติดตามท่านมาตั้งแต่เมื่อไหร่หรือ เมื่อได้ยินเด็กสาวกล่าวถามต้วนหลิงเทียนเผยประกายอบอุ่นอ่อนโยนออกมาก่อนที่จะกล่าวตอบข้าเลี้ยงพวกมันมาตั้งแต่เกิดนับไปก็4 ปีกว่าแล้ว สายตาของต้วนหลิงเทียนเปลี่ยนเป็นเลื่อนลอยราวกับเขากำลังมองย้อนไปในวันวานครั้งยังอยู่ที่เมืองออโรรา เจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองตัวเกิดที่นั่น อวาข้าก็ว่าแล้วเชียว เช่นนี้ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมพวกมันถึงไม่เต็มใจจากพี่ใหญ่ไปกับข้า เด็กสาวกล่าวบ่นพึมพำเสียงเบา หืมสาวน้อยเจ้าว่าอะไรนะต้วนหลิงเทียนที่กำลังเหม่อลอยเหมือนจะได้ยินเสียงเด็กสาวกล่าวคำแต่เขาได้ยินไม่ชัดจึงอดไม่ได้ที่จะกล่าวถามออกมาอีกครั้ง ไม่มีอะไรหรอกพี่ใหญ่เด็กสาวส่ายหัวน้อยๆถึงแม้ว่านางจะไม่ได้หัวเราะออกมา แต่ใบหน้าที่งดงามของนางก็ยังเต็มไปด้วยรอยยิ้มร่าเริงแจ่มใสทำให้ยากนักที่ใครจะไม่ชอบ แล้วนี่เจ้าตัวแสบทั้งสองไปพาสาวน้อยคนนี้มาจากไหนกันนะต้วนหลิงเทียนหันไปจ้องหน้าเด็กสาวด้วยความกังวลเล็กน้อยขณะที่คิดในใจ พี่ใหญ่ทานมองอะไรอยู่หรือเด็กสาวกระพริบตาที่กลางจังใสราวกับทะเลสาบกล่าวถามเจ้แจ้วออกมาด้วยใบหน้าบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ไม่มีอะไรหรอกต้วนหลิงเทียนส่ายหัวเล็กน้อยก่อนที่จะละสายตาความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาของเด็กสาวทำให้ใจของเขารู้สึกสงบเหมือนสายน้ำยามมองยากนักที่ใจเขาจะสงสัยอะไรนางได้เขาเพียงยิ้มออกมาบางๆก่อนที่จะกล่าวถามออกมาอีกครั้งน้องสาวตัวน้อย แล้วบ้านเจ้าอยู่ที่ใดหรือให้พี่ใหญ่พาเจ้ากลับไปส่งบ้านดีหรือไม่ ข้าไม่ได้เรียกว่าน้องสาวตัวน้อยนะ ข้าชื่อเฉวียไน หานเฉวียไน สาวน้อยเบ้ปากน้อยๆของนางอย่างน่าเอ็นดู นางโกรธแล้ว แต่น่าเสียดายที่ท่าทางตอนนางโกรธนั้นไม่ได้น่ากลัวแม้แต่น้อยกลับกันมันช่างแลดูน่าเอ็นดูทนุถนอมนัก เอาละละเฉวียนนี่อย่าได้โกรธพี่ใหญ่แล้วต้วนหลิงเทียนส่ายหัวแล้วยิ้มเขาไม่ถือสาอะไรเด็กสาวตัวน้อยและค่อยๆกล่าวถามออกมาอย่างอดทนเฉวียนในบ้านของเจ้าอยู่ที่ไหนหรือ บ้านข้าเหรอเฉวียนในพยายามทำท่าราวกับผู้ใหญ่และเริ่มครุ่นคิดเมื่อได้ยินคำถามของต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาเมื่อเห็นท่าทางของนางและตอนนี้เองเขาก็มองไปยังอสรพิษน้อยทั้งสองด้วยสายตาสงสัยราวกับจะกล่าวถามว่าเจ้าตัวแสบพวกเจ้าไปลักพาตัวนางมาจากที่ไหนกัน ในที่สุดเฉวียนนี่ก็รู้สึกตัวหลังจากที่ครุ่นคิดอยู่นานและนางเริ่มกล่าวตอบออกมาอย่างช้าๆภายใต้การจ้องมองอย่างใจจดจ่อของต้วนหลิงเทียนพี่ใหญ่บ้านข้าอยู่ไกลมากไกลมากกกๆเลย ใบหน้าต้วนหลิงเทียนค้างไปทันที ไกลมาก นี่มันต่างจากไม่บอกตรงไหนกัน เสี่ยวเฮยเสี่ยวไปมานี่ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนจะกล่าวถามต่อไปเฉวียนนี่ก็ยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างพร้อมกล่าวเรียกและพริบตานั้นอสรพิษน้อยทั้งสองในมือของเขาก็พุ่งร่างไวดั่งแสงไปพันที่ข้อมือของนางแล้วเริ่มนำหัวถูไถฝ่ามือของนาง ภาพตรงหน้าทำให้ต้วนหลิงเทียนจำต้องตกตะลึงมองค้าง ในหมู่สาวน้อยทั้งสองของเขามีเพียงเคอเอ๋อเท่านั้นที่สามารถทำให้เจ้าสองตัวน้อยนี่ทำท่าทางเช่นนี้ได้ แม้แต่ลี่เฟยที่อยู่กับพวกมันมาหลายปียังไม่อาจทำให้พวกมันเป็นเช่นนี้ได้เลย สาวน้อยชุดสีเหลืองคนนี้เป็นใครกันแน่ ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกว่าเขาอาจจะประเมินสาวน้อยคนนี้ผิดไปตั้งแต่แรก ฮิฮิที่แท้เจ้าสองตัวชื่อเสี่ยวเฮยกับเสี่ยวไปนี่เองเฉวียนได้ใช้มือที่ขาวดังหยกของนางลูบไล้ไปยังหัวน้อยๆของเจ้าสันพิษทั้งสองพร้อมหัวเราะคิกคักออกมา หลังจากนั้นนางก็หันไปมองต้วนหลิงเทียนแล้วกล่าวถามออกมาพี่ใหญ่ตอนข้าเรียกเสี่ยวไปว่าเสี่ยวหยินเงิน มันส่ายหัวออกมาอย่างไม่เต็มใจ แต่พอข้าเรียกเจ้าเสี่ยวเฮยว่าเสี่ยวจินทองทำไมมันถึงละดูต่อต้านซ้ำยังข่มขู่ข้าเล่า เจ้าเสี่ยวไปเองก็เช่นกัน พอได้ยินข้าเรียกเสี่ยวเฮยว่าเสี่ยวจินมันก็ ฟอฟอเฉวียนนี่ยังกล่าวไม่ทันจบอสรพิษน้อยที่อยู่ที่แขนของนาง ส่ายหัวอย่างไม่พอใจซ้ำยังส่งเสียงประท้วงออกมา พี่ใหญ่ท่านดูซี่ มันดุร้ายอีกแล้วเฉวียนได้ส่ายหัวแล้วยิ้มออกมาอย่างขมขื่น เสี่ยวจินต้วนหลิงเทียนหรี่ตาลงเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำกล่าวของเฉวียนไน แน่นอนว่าเขาย่อมรู้เหตุผลดี เสี่ยวจินเป็นชื่อของหนูสวรรค์ยันตายกที่อยู่กับเคอเอ๋อ และมันก็ไม่ถูกกันกับเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองนี้กล่าวได้ว่าเจ้าสอนพิษน้อยทั้งสองโดนเสี่ยวจินรังแกมาพวกมันจึงมองเสี่ยวจินเป็นอริของพวกมัน ทำให้มันค่อนข้างอ่อนไหวกับชื่อนี้ ไปเรียกชื่อมันเช่นนั้นมันจะไม่พอใจและทำท่าต่อต้านก็ไม่นับว่าแปลกอะไร เอาล่ะเฉวียนในบ้านเจ้าอยู่ที่ใดกันบอกพี่ใหญ่มาเถิดพี่ใหญ่จะพาเจ้ากลับบ้านต้วนหลิงเทียนมองไปยังเฉวียนในพร้อมกล่าวถามออกมาอีกครั้ง เขานึกขึ้นได้ว่าป่านนี้ครอบครัวนางคงเป็นห่วงนางย่ำแย่แล้ว เพราะนางน่าจะออกจากบ้านมานานแล้ว ฮิฮิพี่ใหญ่ข้าบอกแล้วว่าบ้านข้าอยู่ไกลมากมากมากกกก ข้าออกมากับชิงหนูเฉวียนในขยับปากน้อยๆกล่าวคำออกมาอย่างน่ารัก ชิงหนูแน่นอนว่าต้วนหลิงเทียนย่อมรู้ว่าชิงหนูที่นางกล่าว เป็นผู้รับใช้ที่คอยติดตามเฝ้าดูแลนาง เพราะตั้งแต่แรกเขาก็สามารถบอกได้ว่าเฉวียนนี้หาใช่เด็กสาวที่มีฐานะธรรมดาอย่างแน่นอนด้วยรูปร่างหน้าตาเครื่องแต่งกายและถุงหอมอันเป็นเอกลักษณ์นั่นเฉวียนในแล้วตอนนี้ชิงหนูของเจ้าอยู่ที่ไหนหรือพี่ใหญ่พาเจ้าไปหานางดีหรือไม่ ป่านนี้นางคงกังวลและเป็นห่วงเจ้ามากแล้ว พี่ใหญ่ชิงหนูรู้ว่าข้ามาหาท่านพร้อมกับเสี่ยวเฮยและเสี่ยวไปชิงหนูเองก็อยากมาด้วย แต่พอดีนางมีเรื่องด่วนต้องไปกระทำเดี๋ยวนั้นข้าจึงมากับเสี่ยวเฮยและเสี่ยวไปเองคนเดียวเฉวียนในกระพริบตาอย่างซุกซนพร้อมกล่าวออกมาช้าๆมาหาข้าหรือใบหน้าต้วนหลิงเทียนชะงักค้างไปเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำกล่าว ใช่แล้วข้าตั้งใจมาหาท่านพี่ใหญ่เฉวียนในพยักหน้าออกมาชิงหนูต้องการพาเสี่ยวเฮยกับเสี่ยวไปไปกับพวกข้าแล้วนางก็บอกว่าเสี่ยวเฮยกับเสี่ยวไปเองก็อยากไปด้วยเหมือนกัน แต่พวกมันกล่าวบอกชิงหนูว่าต้องถามความเห็นท่านก่อน ดังนั้นข้าจึงให้พวกมันพามาหาท่าน ใบหน้าของต้วนหลิงเทียนบิดเบี้ยวตั้งแต่เฉวียนนี่ยังกล่าวไม่ทันจบประโยค ต้องการพาเจ้าสองตัวน้อยไปจากเขา ไม่เจ้าตัวน้อยทั้งสอง ของข้าย่อมไม่มีทางอยากไปกับพวกเจ้าแน่คำกล่าวของต้วนหลิงเทียนนั้นค่อนข้างชัดเจนและเด็ดขาด โดยไม่คิดพูดซ้ำ ต้วนหลิงเทียนย่อมไม่มีทางเชื่อในเรื่องที่เฉวียนได้บอกอย่างเด็ดขาด มันจะเป็นไปได้อย่างไรที่เจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองอยากติดตามพวกนางไป ล้อกันเล่นหรือไร เขาเฝ้าดูแลเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองตั้งแต่ฟักออกจากไข่และเลี้ยงมันมาตั้งแต่วันนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่เจ้าตัวน้อยทั้งสองจะเลือกจากเขาไป